ครับผมพี่น้องตำบักแตงครับผม กินกับทอดปลาครับผมแซ่บๆ ตำพริกแห้งครับพี่น้อง ใส่น้ำตาล2ช้อน ตำบักแตงพริกแห้ง กินกับทอดปลา กับไข่ต้มครับพี่น้อง บักแตงอยู่สวนนะครับพี่น้อง ด้วยกัน บ่ค่อยงามปานใดดอกพี่น้อง หน่วยก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง เริ่มปรุงแล้วครับพี่น้อง ใส่ มะเขือจาก4หน่วยครับผมแซ่บๆ ใส่น้ำปลาแดก2ช้อนครับผม มี2รสครับผม ตามด้วยน้ำปลาแซ่บๆครับผม ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง ผงนัวครับ กะเอาตามใจชอบครับพี่น้อง โอ้ หอมครับหอมน้ำปลาแดก ชิมกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บ นี่ก็แล้วแล้วครับพี่น้อง ตำแตง ไข่ต้มกับทอดปลาครับมื้อนี้นะครับผม มาครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผมทอดปลา นะครับ มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อครับผม ไปครับพี่น้องกินข้าวนำกัน ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมไปใช้กับเมียตั้มครับผมสวัสดีอีกรอบนึงครับพี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวแลงน้ำพอใช้ครับผมแซ่บๆครับผมที่มีตำบักแตงครับผมกับไข่ต้ม
สวัสดีจ้า
กับทอดปลาครับผม
ปลาขาว
ครับผมตำแตงโชว์กันครับพี่น้องโชว์ให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อนี่
ต้อง อันดั้งนี้ค่ะก็จะเห็นไข่ต้มด้วย
มีตำอยู่ใกล้กล้องครับพี่น้อง
จ้ะ
นี่ก็ทอดปลาครับผม
ปลาขาวไข่อะ
ปลาขาวไข่ครับพี่น้อง
พ่อเอามาให้จ้ะพ่อเพิ่นไปตลาดเพิ่นเห็น
ครับผม
ไข่เยอะเพิ่นเลย
เพิ่นว่าเดี๋ยวอีกบุดนที่ไม่ได้กินแล้วพี่น้องเพราะว่าทางกรมประมงเขาเจ้าจะปิดแล้วครับบ่ให้ล่าปลาแล้วครับผม
เพราะว่ามัน
มันเริ่มไข่แล้วครับปลา
ไข่แล้วเขาก็จะให้มันวางไข่อะจ้ะ
ครับผม มาครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผม ก่อนก็จะกินข้าวก็ฝาก กดไลค์ครับพี่น้องกด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมก่อนกินข้าวครับผมมา การบ่เสียเวลาครับผม ข้าวเหนียวก็ร้อนๆแบบนี้ คักขนาด ทอดปลากรอบๆแตงกับตำแซ่บแซ่บพี่น้องมามามา โอ้ ปั้นปุ๊บก็ติดมือปั๊บแล้วเนาะข้าวเหนียวนี่สมซื้อข้าวเหนียวอีหลีครับพี่น้อง แซ่บ ตำน้ำตำหมกแตงนะพี่น้องทอดปลา ทอดจนกรอบเลยครับพี่น้องกินได้หมดเลยนี่
ไข่อะ แต่ปลาขาวเนี่ยต้องระวังอ่ะก้างมันอยู่ตามเนื้อปลาอ่ะ
นี่ตำมากินจะไข่ครับพี่น้อง
เนื้อกินได้อยู่แต่เราต้องระวังอ่ะ ตามก้างตามพวกเนื้ออะมันก็จะมี ก้าง อยู่ในตัวมันด้วยอะ ก้างมันจะเป็นซีกอย่างเงี้ยอะเป็นเหมือนตัววายอ่ะ มันต้องระวังอ่ะ แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อย อร่อยมากๆเลยจ้ะ
แซ่บพี่น้อง กินกับไข่ต้ม
มันเป็นปลาที่ว่าเนื้อ ก้างมันไม่ได้มีแต่ซีกใหญ่อยู่ในเนื้อปลาเนี่ยก็มีอ่ะต้องค่อยๆระวัง โอ้ใส่ก้างอ่ะ อืม ระวังก้าง
ว่าจะตำกินตั้งแต่ นั่นแหละครับพี่น้อง
ตั้งแต่
ตั้งแต่บ่ายแล้วครับพี่น้อง
มาฝนตกอ่ะฝ
ฝนตก
นมา
ก็เลยได้มาตำกินแลง นะครับ
ก็ไข่
ตำน้ำตำหมักแตงพี่น้อง ฝีมือพ่อใหญ่แซ่บตำบักแตงเนี่ยโอ้สุดยอดครับพี่น้องแซ่บ ตำบักแตงนึงบักทั่วนึงครับพี่น้อง
ตำส้มตำ ส้มก็แซ่บจ้ะตำหมักมะละกอน่ะ ต้อง ยกให้พ่อใหญ่ชัยเลยจ้ะ
แซ่บๆแล้วพี่น้อง ตำใส่พริกแห้งโอ้แซ่บคักขนาดพี่น้องตำบักแตงเลย หอมพริกแห้งครับพี่น้อง แต่ถ้าจะกินจนหมดนี้เดี๋ยวพี่น้องก็ที่ไม่อยากเบิ้งเนาะพี่น้องเดี๋ยวพ่อใหญ่ชัยก็จะขอจบคลิปไปก่อนครับพี่น้อง เมนูแซ่บๆครับผมตำบักแตงทอดปลาไข่ต้มครับพี่น้องวันนี้ เชิญชวนพี่น้องมากินนำกันครับผมจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามพ่อใหญ่ชัยกับมีไอ้ตั้มนะครับผม
จ้ะ
แต่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายครับพี่น้อง
มีคอมเมนต์ก็ทักทายกันมาได้จ้ะก็จะ ไป ทักทายเพื่อนบ้านเหมือนกันจ้ะ
ขอบคุณผู้ที่ติดตามมาใหม่นะครับผมมีเพื่อนใหม่เข้ามาก็โอ้หลายช่องนะครับผมหลายคนนะครับผม
จ้ะ
ก็ขอบคุณหลายๆพ่อใหญ่ชัยก็จะ กลับไปเยี่ยมบ้านเพิ่นนะครับผมก็ตอนนี้ก็เริ่มเข้าไปเยี่ยมบ้านเพิ่นบ้างแล้วครับผม แต่ก็คลิปนี้ก็พ่อใหญ่ชัยก็ขอสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีงามๆเด้อพี่น้อง